เนี่ยวันนี้เราเดินเมกะบางนาครับ มา ดู IKEA มีของอะไรน่าซื้อมั่ง เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ โซนครัวเด็กมีของเล่นเด็กเต็มเลย
เอาอันนี้กระทะครับ นี่ไงกระทะเตาแก๊สอยู่นี่ นี่เตาแก๊สอยู่นี่
นี่
เอากระทะมาวางบนเตาแก๊ส
อืม อืม เติมน้ำใช่ไหม นี่มี ตู้ไมโครเวฟด้วยนะ มีเตาไฟฟ้า สี่พันนะ เล่นไม่เบื่อเลย ไปเล่นอย่างอื่นต่อดีกว่า ไปดูมีอะไรเล่นมั่ง อะไรก็เป็นของเล่นได้นะ นะ ไปกลับบ้านไหม ไปกลับบ้านดีกว่าไป โอเคงั้นบ๊ายบายแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าบ๊ายบาย